Cardano Ecosystem Boom MinSwap Stablecoin Bitcoin DeFi ใหม่ Go Ahead ไปก่อนนะค้นคว้าให้ฟัง สรุป Top ห้า ล่าสุด หนึ่ง Cardano Ecosystem กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยการเปิดตัวนวัตกรรม DeFi ใหม่ๆ จากโปรโตคอลต่างๆ รวมถึง Aggregator ของ MinSwap Stablecoin OBYUSD ของ Obimar การอัปเดตของ Nuvula Tradable Share ของ Bodega V สาม SNEK perpetuals ของ StrikeFinance และแพลตฟอร์ม FlowLending and Borrowing ที่มุ่งสร้างความก้าวหน้าใน DeFi และการซื้อขาย สอง MinSwap ได้เปิดตัว Aggregator ของตนเองเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ Cardano Native Asset CNT และ ADA โดยมีข้อได้เปรียบด้านการคืนเงินค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่ถูกยกเลิก และรองรับการแลกเปลี่ยน CNT โดยตรง สาม Obimar ได้เปิดตัว Stablecoin ที่มีหลักประกันเกิน Over Collateralized Stablecoin ชื่อ OBYUSD บน Testnet ซึ่งคล้ายกับ Jade โดยมี ADA สำรองส่วนเกินเพื่อรักษามูลค่าให้เท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับเงินดอลลาร์สหรัฐ สี่ StrikeFinance ได้เปิดตัว DeFi ชื่อ SNEK Perpetual ทำให้ผู้ใช้สามารถ long หรือ short SNEK ด้วย Leverage นอกเหนือจาก ADA Perpetual แพลตฟอร์มนี้มีการเติบโตอย่างมาก โดยคิดเป็นสัดส่วนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณการซื้อขายปัจจุบันของ Cardano ห้า DeFi ใหม่ล่าสุดแพลตฟอร์ม Flow จะเปิดให้ยืม ADA ที่มีเป้าหมาย Total Value Lock หรือ TVL ที่ ร้อย ล้าน ADA โดยเสนอ APY เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสำหรับการจัดหาสินทรัพย์ เช่น ADA ADA NEC และ ADA Strike